สำหรับคลิปนี้นะคะพาทุกคนเนี่ยมารับของฟรีค่ะ จะเป็นเขาสีน้ำเงินฟ้าๆแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างการใส่นะ ชิ้นนี้นะคะแจกเยอะมากๆค่ะ ทั้งหมด 8,000 ชิ้นด้วยกันนะคะสำหรับแบบที่แจกของฟรีนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ มีชื่อว่า Punch Simulator นะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ แล้วเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยด้านบนนะคะเขาจะมีเป็นปุ่มค่ะ วิธีการรับของฟรีนะคะเขามี quest ทั้งหมด 3 อย่างให้เราทำกันนะ อันแรกเนี่ยจะเป็นการเอาชนะบัฟนูบอสในโลกที่ 1 ค่ะ ให้ชนะ 1 ครั้งนะ ต่อมาเนี่ยจะเป็นการเอาชนะคาวบอยบอสในโลกที่2เนี่ยให้ชนะ 1 ครั้งค่ะ แล้วก็อันที่3นะคะจะเป็นการเปิดไข่นะคะที่โลกไหนก็ได้นะคะ ให้ได้รับ Legendary ค่ะ เป็น Legendary Pet นั่นเองนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยระดับตำนานนะคะ ให้ได้ทั้งหมด 99 ตัวค่ะ หากว่าทำสำเร็จนะคะแล้วเป็น 8,000 คนได้เนี่ย ก็สามารถมากดปุ่มเคลมเพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยนะคะ ก็สำหรับวิธีการรับของฟรีเนี่ยก็เพียงนี้นะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ